วันนี้ผมพามาร้านกาแฟ ที่วิว โคตรสวยเลย วิวโคตรงามเลย อยู่ บนยอดเขา ตรงนี้คือทางขึ้นไร่ชาละมิงนะครับ ชื่อร้าน 148 หรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปดูใช่ครับชื่อร้าน148ครับ number 148ร้านนี้อยู่ เขตแม่แตงนะครับระหว่างแม่แตงกับเชียงดาวติดกันเลย อยู่บนยอดเขาเป็นยอดเขาหัวตัดนะครับ เป็นโรงงานของชาลามิงนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้ได้ข้อมูลจากร้านเขาบอกว่าทำ ชาตรงนี้มาหลายสิบปีแล้ว สัมปทานจากป่าไม้นะครับ เดี๋ยว คนอื่นไม่รู้แล้วมาดูคลิปผมจะบอกว่าเฮ้ยบุกรุกป่าหรือเปล่าอันนี้เขาทำมาหลายสิบปีแล้วนะครับเป็นสัมปทาน ใบชานะครับชาละมิง แล้วก็ตรงนู้นเป็นหมู่บ้าน ผม มันมีทางทะลุไปบ้านแม่แมะเชียงดาวได้แต่ทางโคตรโหดเลย คือชันมากอะ่ะ ดูผมให้ดูวิวก่อน อันนี้คือไร่ชานะครับ ชาที่เขาเก็บไปทำ เครื่องดื่มใบชา ต้นไม้สูงๆทั้งนั้นเลย จะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวนะไหนๆมาถึงตรงนี้ผมบอกว่า เลยตรงนี้ไปนะครับจากหน้าร้านไปอีก ประมาณกิโลนึงอ่ะจะมีวัดอุดมธรรมนะครับมีเจดีย์ ทรงคล้ายๆพุทธคยาสวยมากแล้วก็เลยตรงนี้ไปประมาณ200 เมตรจะมีวิวเป็นป่าชาป่าต้นชานะครับวิวสวยมากเลย อันนี้ผมมากี่รอบผมก็แวะทุกรอบเลย เป็นเขาหัวตัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอหมุนให้ดูรอบนึง ร้านตัวร้านเป็นไม้นะครับ ผมหมุนให้ดูรอบ360 องศา จะบอกว่า วิวโคตรดีอ่ะนี่เดือนเมษาอากาศยังโคตรดีเลยอากาศเย็นมาก ไม่ร้อนนะครับเดือนเมษานะครับ บอกว่า ชอบร้านนี้มากเลยบรรยากาศโคตรเจ๋งเลย อันนี้ผมหมุนวงกลมเลยนะครับ ดูดีโต๊ะนั่งก็ เจ๋งอ่ะ อันนี้เป็นโรงงานคัดแยกใบชานะครับ โรงงานร้านนี้ก็ตั้งไม่นานนะครับ พาเข้าไปดูข้างในเลย
มันเมา แบ็คทีร้อนได้แล้วค่ะ
อ๋อได้ครับไร่ชาเลยโอ้โหนี่ก็วาดสวยนะ148ใช่ไหมครับชื่อร้านเป็นบ้านเลขที่เนาะ
ค่ะ
เป็นบ้านเลขที่
อ๋อ
แล้วก็อยากอะไรนะอันนี้อยู่เขตอำเภ
อำเภอแม่แตงค่ะ
อแม่แตงบ้าน
บ้านปางห้วยตาดค่ะ
ตำบลอินทขิลอะไรนะก็
ปางห้วยตาด
ค่ะ
เดี๋ยวผมอธิบายทางง่ายๆให้ฟังโอ้มีพวกชาขายด้วยไหนล่ะชาละมิงนี่เลยครับต้นตำรับของเขาชาละมิง เส้นทางนี้มาได้2ทางเนาะ
สองทางค่ะ
แต่ทางที่ง่ายที่สุดคือ ด่านบโอ
ค่ะกลางด่านป้อมแก่งปะเตาค่ะ
แก่งปะเต้า
ด่านมาโอ
ค่ะ
น้องด่านมาโอแล้ว
เดี๋ยวนะ อ่ะดูภาพไปเรื่อยๆ แล้วก็ผมจะอธิบายทางไปเรื่อยๆเนาะ เส้นทางก็คือจากตัวเมืองเชียงใหม่วิ่งไปอำเภอเชียงดาวจะเจอด่านตำรวจด่านทหารด่านร่วมเขาเรียกด่านร่วม เจอด่านให้เลี้ยวซ้ายตรงด่านเลยครับเลี้ยวซ้ายที่ด่านเข้ามา
กินนี่ก็ได้ฮะเอาชานี่ไงเนี่ย
เดี๋ยวนะเข้ามาประมาณ7 กิโล จากด่านเข้ามากี่โลครับ
ประมาณ9 กิโลค่ะ
9เนาะ จากด่านเข้ามาประมาณ9 กิโลทางแคบ สูงชัน ทางแคบสูงชัน เครื่องรถ 1,200 มาได้ไม่ได้ครับ ตรงทางโค้งพยายามบีบแต่หน่อย แต่ที่เนี่ย สวยมาก ผมบอกเลยว่าสวย ต้นนี้ก็ เขาเรียกอะไรนะที่มันขึ้นมัน ที่มันเป็นแบบขนๆอะ
แต่ถ้าเขียวมันก็จะเบา
เห็นลมไหมเห็นต้นไม้เห็นมันไหวไหมลมเย็น เดือนเมษาอากาศเย็นอะโคตรเจ๋งเลย ที่นั่งเยอะ บรรยากาศดีวิวดี อ๋อนี่เลย นั่งนี่หันมองวิวไปด้านหน้า มันครึ้มเหมือนฝนจะตกนะครับ ท้องฟ้าไม่ใสนะครับไม่ใช่ฝุ่นไม่ใช่ฝุ่นควันนะครับเป็น เหมือนเมฆฝน อำเภอแม่แตงนะครับ ติดกับเชียงดาว เจอด่านทหารด่านตำรวจนะครับด่านร่วมเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ 8-9 กิโลเมื่อกี้ผมกดเลขไมล์มันประมาณ 8-9 กิโลนี่แหละ เจอสามแยกให้เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับหรือ ใครจะตั้ง GPS ไล่ชาละมิงก็ได้ครับไล่ชาละมิงง่าย พอดีช่วงนี้ฝนมันตกอ่ะ ดูดิเดือนเมษาโคตรเขียวเลย บรรยากาศดีมาก แล้วก็ที่บอกนะครับที่มีรองรับจากตรงนี้ก็คือเลยตรงนี้ไปอีก มีมุมมีวิวให้ถ่ายรูปสวยๆอยู่2จุดก็มีไร่ชาข้างทางกับ อะไรนะ วัด อุดมธรรมนะครับตรงนั้นจะมี วัดอุดมธรรมจะมี เจดีย์ พุทธคยาสวยมากเมื่อกี้ผมขึ้นไปผมไม่ได้ถ่ายรูปเสียดาย เดี๋ยวเพื่อนผมมีรูปถ่ายเดี๋ยวผมจะเอามาแปะไว้ให้ท้ายรถแปะไว้ท้ายคลิปให้ดู ห้ามเก็บโดยไม่ได้รับอนุญาต ใครไม่เคยเห็นต้นอะโวคาโดนี่เลย รู้สึกจะเป็นพันธุ์เล็กด้วยมั้งเนี่ย ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วอ่ะ <laughs> ดกเต็มต้นเลยครับอะโวคาโด อุ้ย นี่เลยอะโวคาโด เนี่ยน่าจะเป็นพันธุ์ อะไรนะที่มันลูกเล็กๆอ่ะเดี๋ยว มันจะแพงหน่อยนะไอ้พันธุ์ลูกเล็กเนี่ย อะโวคาโดโอ้ดกมาก ลมเย็นนะดูใบไม้ดิ ชื่นใจอากาศเย็นชื่นใจ โอ้ชอบ สำหรับ สายร้านกาแฟสายชิวๆนี่ แนะนำเลยนะครับสำหรับที่นี่แล้วก็ เด็ดสุดก็น่าจะน้ำชา ดูที่ผิวน้ำจะเห็นฝนเริ่มลงเม็ดละ วิวดีวิวดี ลากยาวเลยถ่ายกันจบไปเลย ตรงแยกข้างหน้านี่มันจะเข้าไปในหมู่บ้านนะครับเข้าไปหมู่บ้านจะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งมีผึ้งอยู่ประมาณ30กว่ารังที่ต้นไม้ต้นเดียวผมเคยเอาโดรนไปถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวผมขากลับผมจะกลับทางหมู่บ้านตรงนี้ ไร่ชาละมิงดงชาละมิงเลยนะครับเข้ามาตรงนี้คือดงชาเลยนะครับ ชอบร้านนี้สวย ร้านไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าที่นั่งเยอะแล้วก็บรรยากาศโคตรดีเลย เนี่ยที่เขาใส่ข้างหลังเนี่ยเขาเอาไว้เก็บยอดชาตอนเช้า บรรยากาศดีมากโคตรชอบเลย นู่นน่ะมุมนู้นเลยที่ผมบอกว่าถ่ายรูปสวยๆนะมันจะมีต้นไม้สูงๆประมาณสัก 7-8 ต้นนะแล้วก็จะมี สวนชาอยู่ตรงนั้นอ่ะ360 องศาครับ บรรยากาศตรงนี้โอ้โห สวยงามสวยงาม
มันจะเป็นทางลง
บรรยากาศนี่ สุดยอดละ
เป็นเส้นทางเสด็จเมื่อก่อน เรา
อะโวคาโดนั้นพันธุ์อะไรนะ
เป็นพันธุ์พื้นเมืองทั่วไปค่ะ
ที่มันลูกเล็กอะนะ
ค่ะ
แต่เสาอันนี้ไม่กล้าเสาดีแท็กไอ้สองต้น
สีก็
เนี่ยเป็นอย่างครับ
เป็นไม้ลงสแลกสีเข้ากับบรรยากาศสุดยอดเลย
ตะกี้บนคุณมีไงตรงวัด
ไม่มียำใบชาเนาะ
ยังไม่มียาไม้ชา
ยังไม่มีอาหารตอนนี้
ค่ะจะเป็นพวกชากาแฟขนมปังปิ้งวาฟเฟิล
อ๋อเน้นขนมขบเคี้ยวก่อนเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้ใช้คำว่า number หรือว่า
number 148
number 148เลยตั้ง GPS นี่มีไหม
มีค่ะ
รถ Google เลยนะครับ
ค่ะ148 Cafe by Raming number 148 Cafe by Raming
148 ชื่อนี้เลยนะครับ148 Cafe by
เดี๋ยว Google
ละมิง
ถามอีกแล้ว
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันไม่มีสัญญาณไง มันให้รีวิวต่อถ่ายรูป
โอ้ นั่งตรงนี้บรรยากาศดีอะ ลมมันพัดเย็นดีอะ
มาบ้านหลัง
ที่เรารู้อ่ะเดี๋ยวก่อนกลับผมจะขอซื้อยอดใบชา ไปยำใส่ปลากระป๋องสุดยอดชอบมาก พี่คนเมื่อกี้ที่เดินสะพายเขาเรียกก๋วยใส่ใบชาไปนู่น <laughs> เขาเดินบ่อยมั้งอย่างเรานี่ กว่าจะเดินไปถึงตรงนู้นเนี่ยปวดแข้งปวดขา ลมเย็นๆน่ะลองนึกภาพบรรยากาศดีมากเลย มอเตอร์ไซค์มาได้เครื่องรถ1,200มาได้นะครับ ถ้ารถแรงๆหน่อยนะครับ ขากลับเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกทางหมู่บ้านที่ผมบอกเนี่ยขากลับนะผมจะกลับทางนี้เพราะว่าผมเคยขับ10 ล้อขึ้นมา หมู่บ้านที่เราอยู่ข้างล่างนี่ชื่อหมู่บ้านอะไรนะครับ
หมู่บ้านปางห้วยตาดค่ะ
ปางห้วยตาด
ค่ะเป็นชาวเขาเผ่าลาหู
เราสามารถกลับทางนี้ได้ถ้าจะเข้าเมืองเชียงใหม่
ได้ค่ะ
ทางก็โหดพอสมควร
ก็มีโค้งบ้างค่ะก็ขับระมัดระวังก็ปลอดภัย
เส้นทางนี้คือเส้นทาง
อันนี้ชาครับเฮีย
ที่ ร.9ท่านเคยเสด็จ
ค่ะ ที่มีลูกศรเดินลงไปที่สวนชานี่นะคะ
เนี่ยป้ายข้างล่างอะพี่เนี่ย
ฮะ
เดินลงไปข้างล่างเนี่ยค่ะ
อ๋อพระเจ้าอยู่หัวร.9ท่านเสด็จมา
ค่ะเมื่อปี 2520
น่าจะเป็น
2520ท่านเสด็จมาที่สวนชานี่เลย
ค่ะท่านเสด็จที่โรงงานที่นี่ค่ะแล้วก็
อ๋อ
ท่าน
อันนี้
เสด็จตามสวนชาในสวนชาด้วย
เอาแค่อันนี้ อันนี้กินทีเนาะ
โอเค
อันนี้เป็น
ผมได้ข้อมูลแล้ว
ค่ะ
อันนี้เหรอสายพันธุ์เปิด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร.9ท่านเคยเสด็จมาที่ร้านเอ้ยไม่ใช่ที่ร้านเสด็จมาที่โรงงานเนี่ยแล้วก็ ท่าน เดินลงไปข้างล่างเขาเรียกอะไรนะ ผมใช้ภาษาถูกก็ไม่รู้ ท่าน นี่เลย เส้นทางเสด็จอ๋อ นี่เลย อ๋อบอกหมดเลย2520เส้นทางนี้ อันนี้น่าจะเป็นต้นยางใหญ่มากดู เนี่ยที่ผมบอกว่าจุดชมวิวไม่ใช่จุดชมวิวหรอก ผมลงไปชมเองอ่ะมันมีอยู่ข้างทางเนี่ยถ้าเกิดไปตามทาง ข้างหน้าผมเนี่ยนะครับสวยผมชอบมาถ่ายรูปตรงนั้น ต้นชากับใบเมี่ยง อันเดียวกันไหมใช่ดิ ต้นชากับใบเมี่ยงคนภาคกลางไม่รู้จักใบเมี่ยงใบเขาจะเอาใบแก่เนี่ยมั้ง ที่ไปหมัก ส่วนยอดชาอ่อนนี่ที่เขาไปทำใบชาเนาะ โอเคแนะนำครับสำหรับร้านกาแฟร้านนี้ ส่วนตัวผมว่า มันโดดเด่นมากอะบรรยากาศดี อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับร้านกาแฟ ที่น่ามาแวะ โอเคนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า ช่องนี้มีร้านสวยๆมาให้ดูตลอดครับ
15 ซอง นี่15 ซอง
ใบเมี่ยงกับใบชา
ใบเมี่ยงใบชาก็คือเป็นต้นในการได้อยู่ที่ว่าวิธีการเก็บเกี่ยวค่ะถ้าใบชาจะตัดแต่งกิ่งเพื่อเก็บยอดชาแต่ใบเมี่ยงจะไม่ตัด
ใบเมี่ยงมันแก่หน่อยมั้งครับ
จะรูดเอาใบอ่อนไปทำ ไปนึ่งเมี่ยง
เอาใบอ่อนไปหมัก
ค่ะไปหมักไปนึ่งเมี่ยงค่ะไปนึ่ง
แต่ก็คือใช้ใบอ่อนเหมือนกัน
ใช้ใบอ่อนค่ะ
ชานี่เป็นยอดมันไม่ครับ
อ๋อ ใช่ชาเอา
ใช้ยอดอ่อนกับหนึ่งยอดอ่อนกับสองใบหนึ่งยอดกับสองใบอ่อน
เอาไว้แค่นี้ใครอยากรู้ต้องมาถามพี่เหรอ <laughs>
ที่หมอชาเขียวสดูไง
อ่ะด รายการอาหารกับราคาหน่อย
อิสลามกินเบียร์
โอ้ยราคาก็ถูกดีนะไม่สูงนะ
อีสานอีกหน่อยเขาจะมีหมูกระทะละ
ใช่ตรงนี้น่าจะมีหมูกระทะมาก
หมูกระทะกับไข่เจียวใบด่าง
โอเคครับเจอกันคลิปหน้า
รอหน้าหนาวค่ะ
แม่น อันนี้ก็หน้าหนาวแล้วนะครับผมว่ามันก็หนาวแล้วนะมาเดี๋ยวเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวผมมาจบคลิปตรงร้านสวยๆมุมนี้ดีกว่า
ขายได้ตั้งแต่ฤดูนี้ขายได้
เนี่ยโอ้โห
เมื่อคืนนี้น่าจะดาวตก
มุมนี้เป็นไงสวยไหม